ขี้ไก่เอ้ยขี้ไก่นะโรงเรียนขอนแก่นวิทย์นะครับขอกอขี้ไก่เหี้ยแม่ง <laughs> โอ้ยมึงมาอะไรตอนสอบเนี่ยโอเคข้อยี่สิบเก้านะครับช่างทาสีแปดคนเนี่ยทาบ้านหนึ่งหลังสิบห้าวันถูกไหมถ้าช่างทาสีสิบสองคนจะเสร็จกี่วันเหมือนกันเป๊ะเหมือนกับไอ้ข้อเหี้ยเมื่อกี้นี่เลยเพราะมันเรียนเรื่องอัตราส่วนร้อยละนะครับดูนี่ คือบ้านหนึ่งหลังแล้วก็ตั้งไว้อย่างงี้บ้านหนึ่งหลังถูกไหมเออมันต้องเขียนหลังแล้วกันหนึ่งหลัง อ่าต่อช่างทาสีเนี่ยแปดคน มันจะเท่ากับสิบห้าวัน อย่างนี้ถูกไหม ดังนั้นเนี่ย เอ่อ ถ้าคุณต้องการช่างทาสีเนี่ยเป็นสิบสองคนถูกไหมสิบสองคนคือจริงๆมันทำได้หลายวิธีนะมันทำได้หลายทางคือ ไอ้มันทำได้หลายทางคือแต่ว่าเออเอา นี่ละกันมันก็หารด้วยนะครับสิบสองส่วนแปดไอ้นี่มันก็จะหารด้วยสิบสองส่วนแปดเว้ย นั้นบ้านหนึ่งหลังเนี่ยมันก็จะกลายเป็นแปดตัดเป็นสิบสองคนถูกไหม อ่ามันก็จะเท่ากับสิบห้าคูณแปดส่วนสิบสองเนี่ย เอาสี่ตัดอ่าเหลือสามอ่าสามตัดห้าก็เท่ากับสิบวัน จบเฮ้ยง่ายจะตายเหี้ยโอ้โห ข้อยี่สิบเก้านะกูได้อัดไหมเนี่ยง่ายจนลืมอัดหรือเปล่าวะเออนะครับก็แค่นี้แหละยี่สิบเก้าเดี๋ยวข้อต่อไปแม่งมีหลายข้อเหลือเกินไอ้เหี้ย